ติดยากเกินทุกคนเล่มเนี้ยโอ้โหมันสนิมปะเนี่ย โอเคสวย โอเคแถว3มาแถว4 <coughs> โอ้โหมันจะไม่ติดเลยเหรอพี่ อุ้ยแถว4ยากเกิน มันยากจังอะทุกคน เส้นหนึ่งจะเป็นผมจะเป็นฟ้ากำเนิดนะครับปานเสริมคือฟ้ากำเนิดอีกปานหนึ่งก็คือจะเป็น กระบี่ไร้คมนะครับแล้วก็ปานหลักของธนูจะเป็นสามยุทธไอ้สามสอนดาวสามสอนพิสดารนะครับสามยุทธพิสดารนะครับ ผมเปิดแค่สามปานนี้นะครับพี่ อุ้ยทำไมมัน ไม่ได้เลยทุกคน แถวสี่มันไม่ได้จริงเหรอ แถวสี่มาหน่อยแถวสี่ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละแปลกๆละ แถวสี่กับอีก3 เม็ดทุกคน ผมจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ อุ้ยอย่าว่าอย่าว่า เฮ้ย อุ้ยทุกคน10 เม็ดแหงหมดเลยอะ แพท5จริงเหรอเฮ้ยเวล2อะพี่ เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้พี่ผมเข้าไม่ได้ เอามาสัก5 เม็ดแล้วกันพี่มาเอามาสัก2 เม็ดแล้วกันมา ต้องติดนะต้องติดนะตันนะ1 2 3รอบที่4มา เฮ้ย
ขอบคุณที่โดเนทนะครับ
กัปตัน 1,000 ซับแล้วเก่งมากเอาไปกินหนม
อุ้ยขอบคุณน้องอลิเซียสุดสวยด้วยนะครับผมสำหรับ100 บาทนะ ตีโอ้โห ไอ้โหลน เฮ้ยมันโอ้โห ถอดแว่นก่อนเอ้ยเออว่ะลืมถอดแว่นทุกคน มาผมเอาจริงแล้วผมจริงแล้วโอ้โหมันโอ้โหแถวสี่ทุกคนมันไม่ได้จริงหรอเฮ้ย ทำไมชีวิตมันจะเย็นขนาดนั้นโอ้โห โอ้ เฮ้ยแถวสี่นะเว้ยพี่ทองสุขครับพี่พอจะลดราคาหินเวลสองให้ผมนะ
교환을 하자는 건가?
อะไรอ่ะคุณนิก พี่พอจะลดราคาหินเวลสองผมไหมนะ เม็ดเดียวคือต้องติดแล้วนะ โอ้โหแล้วมันมาเล่มสุดท้ายแถวสุดท้ายทุกคน ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปไหนนะผมไม่ชัวร์นะครับคุณปันปันนะมาทุกคนเม็ดสุดท้ายนะ เม็ดสุดท้ายของคุณนิกนะครับว่ามันจะติดไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหมันยังไม่ติดอีกค่ะ โอ้ยช่างมัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
몰 교환을 하자는 건가?
อุ้ย9 เม็ดเฮ้ยโอ้โหพี่ขอบคุณมากครับเท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยมันไม่ติดจริงๆหรอมันอะไรวะน่ะ เดี๋ยวผมใส่ยัน10เลยทุกคนนะผมไม่ไหวแล้วผมใส่ยัน10ได้เลยทุกคนผมไม่ไหวแล้วผมโมโหแล้วโมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ มันยังไม่ติดครับผมยัน10มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเอ้ยออฟได้เนี่ยตัน ผมขาดทุนได้ใส่ยันด้วยสวัสดีกดยาทิ้งหน่อยโอ้อะไรเนี่ยทุกคน กดยกเลิก4 ครั้งแล้วกดได้พี่ได้4 ครั้งใช่ไหม เฮ้ยมันออฟนะเนี่ย1 2 3 4
안 돼!
เฮ้ยบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย
안 돼!
เฮ้ยยันโยเกรงใจด้วยโลนหลอม 8% ยันโยอีก 5% อีก5หลอมเนี่ยเกรงใจหน่อยโลนโอ้โหมันจะได้ขนาดนั้นนะ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่แล้วแปลกเฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
몰물 교환을
แปลกๆแล้วทุกคน มาครับทุกคนเม็ดสุดท้ายนะ1 2 3 4 5 6 7 8ไป <laughs> พี่ผมว่าผมย้ายห้องดีกว่ามา เอามา4 เม็ดแล้วกันโอ้โหแค่ออฟนะทุกคนนะยังไม่ถึงบวกกันทุกคนนะ ไปครับ ย้ายห้องครับผมย้ายห้องย้ายห้องมันเป็นไรอ่ะมันลงอาคมเหรอหรือยังไง ฮะ มันเป็นอะไร เม็ดเนี้ยเกือบ100 เม็ดแล้วนะเนี่ย โอ้โหพี่ไม่ใช่แล้วยันสิต้องมาแล้วมา ไม่ติดครับผม โอ้โห โอ้ย โอ้โหกว่าจะติดครับเล่มนี้โอ้โห กว่าจะติดครับผมแล้วคือถ้าไอ้นี่มันแหกก่อนเพื่อนนี่ผมจะ โมโหนะทุกคนนะ ถ้าไอ้ที่มันติดยากๆเนี่ยแล้วมันแหกก่อนเพื่อนเนี่ยโอ้โห
인가?
ดีใจด้วยครับผมโอ้เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือตันนะครับโอ้โห พามนะ ปั๊บ ปึ๊บ ไปครับบุกซีแหกครับโอ้โหไอ้เล่มนี่เลยทุกคนโอ้โห เสียอะไร กูเสียหลายออฟเพื่อมาแหกนี่นะเสียหลายออฟเพื่อมาแหกนะครับทุกคนเสียไปประมาณเกือบ30 เมตรเพื่อบวก4แหกนะครับ โอ้โหคุ้มไหมเนี่ยคุ้มเลยนะโล้นยิ้มเลยนะโอ้โห
성공했군. 당연한 일 아닌가?
30M 40M ครับ 40M ผมเสียไปประมาณ30กว่าเม็ด3 4 12 1,200M เพื่อมาบวก4แหกครับทุกคนอะไรวะน่ะโอ้โห แถวเดียวนะ
당연한 일 아닌가?
ทำแถวเดียวเพื่อมาแหกนะครับโอ้ยก็ เราก็ใจร้ายเกิน ทำมาเพื่อแหกทุกคน เหลือจะเชื่อนะครับ เฮ้ยไม่ได้แล้วทุกคนผมจะได้บวก6ไปเนี่ยวันนี้มาครับผมบวก5ครับ บวก5มันจะได้ไหมทุกคนนะ ปั๊บ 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 ยัง ปึ๊บ บวก5โอ้โห หยกดำครับผมโอ้โหมันจะ6ได้ไหมเนี่ยทุกคน6ได้ไหมเนี่ย โอ้โห 85% ครับผมทิ้งท้ายคืนนี้นะครับทุกคน 5% นะครับ โอ้โหหายครับผม อุ้ย ไม่เกรงใจกันเลยเหรอ 5% นะทุกคนนะ-5 ปะเนี่ย โอ้โห ออฟก็ยาก แหกตั้งแต่บวก4โอ้โหไม่ขึ้น5นะ โอ้ย ผมจะได้ใส่ธนูบวกหรือผมใส่บวก4ดีทุกคน บวก4ก็เท่นะเนี่ยผมว่าไม่ต้องบวก6หรอกจริงๆบวก4ก็เท่นะทุกคนนะหินแล้วหินไม่มาทุกคนหินไม่มาเลย บวก4ก็เท่นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมลองหินทั้ง3แบบนะครับคือแตกหมดเลย ทั้งหินลงไปแบบนี้ก็แตกนะครับ หินลงช้าก็แตกนะเหลือหินลงแบบ3ก้อนกระพริบแบบเดิมที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับอ่ะหินเมื่อกี้ก็แตกนะที่ผมเอาลงนะ ต้องรอดูว่าหินกระพริบ อันนี้ก็แตกนะเมื่อกี้กระพริบ ต้องรอดูว่าหินแบบที่ผมอยากได้เนี่ย มันจะแตกไหม นะครับ ไม่ใช่หินแบบนี้โอ้ยมันบวก6มันยากเท กระพริบไปหน่อยไปครับผม ไปวะ ไม่ใช่หินแบบนี้ฮะใจเย็นๆนะตานะใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ ใจช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบนะของมันติดอยู่แล้วนะบวก6เนี่ยมันไม่ได้ยาก นะตัน ไม่ได้ยากเลยอย่าไปรีบอย่าไปร้อนรนนะอย่าไปใจร้อนนะทุกคน เวลาทำของนี่ต้องใจเย็นๆนะครับ มีติดมีแตกเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนนะ เดี๋ยวซูมหน้ามันก่อนดิ อ่ะผมจะเอาหินลง3เม็ดกระพริบแบบเมื่อกี้นะครับเพราะว่าผมลองแล้ว3 2 1อุ้ย เอ๊ะ นี่ถ้าบวก6นี่มันทำจีไม่ได้นะ บวก6มันทำจีไม่ได้ยัน20เราก็มี บวก7ดีไหมวะเฮ้ยแต่บวก6มันทำจีไม่ได้ทุกคนเอายังไงดี ตันใจเย็น บวก6มันทำจีไม่ได้ทุกคน มาครับบวก7ทุกคนไป นะไหนๆคืนนี้ก็ ปิดเซิร์ฟเนาะ โอ้ยบวก7ว่ะมา ปึ๊บ ปึ๊บ มาครับทุกคนนะแตกไม่เป็นไรนะครับ ผมกะ วันนี้ผมกะจะบวก7อยู่แล้วทุกคนแต่มันเหลือน้อยครับบวก6เราจะไปที่สุดครับทุกคนแตกไม่เป็นไรครับ อ่ะโอเคยังยืนยันคำเดิมว่าผมจะเอาหิน ลงแบบไม่แหลกนะครับเพราะว่าผมลองแล้วนะครับ ลองแล้วว่ามันจะมีหินแบบ อันนี้คือแหกนะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้7หรือเจ็บครับเอ้ย7อยู่แล้วพี่7อยู่แล้ว7อยู่แล้วนะเชื่อฝีมือน้องนะเชื่อฝีมือน้องทุกคน ผมว่าผมเชื่อมั่นว่าผมจะต้อง7อะพี่ยังไงก็ต้อง7 3 2 1เฮ้ย easy ครับพี่ easy นะ ผมว่า ง่ายอ่ะนะครับโอ้โหใครที่แช่งต้องใครที่แช่งผมขออภัยด้วยนะครับพอดีบอก7ติดอะครับโอ้ยใครที่แช่งนะทุกคน ขออภัยที่ทำให้ผิดหวังนะครับพี่ ขออภัยที่ทำให้ผิดหวังนะครับผม